สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับบันทึกแดนสยามนะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่นะฮะอำเภอโขงหลงนะครับที่ ใครบอกว่ามีพญานาคแล้วก็คนเล่าลือกันนะข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นประชาชนที่จะคอยดูนะยืนยันมหาศาลที่เดียวฮะยาวไปตลอดตรงนู้นเลยส่วนฝั่งนู้นก็จะยาวจากนี้ไปทางนี้ไปเรื่อยนะอ้อมๆนะอย่างที่ท่านผู้กำกับบอกว่าจะขึ้นในตรงข้างหน้าของผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะให้ให้ท่านได้เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านผู้ชมด้วยแล้วก็เป็นโอกาสดีของผมด้วยฮะที่เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะฮะที่จริงการพิสูจน์พญานาคเนี่ยผมไปพิสูจน์กันมาจะเป็น ลุ่มแม่น้ำโขงทางมุกดาหารนะครับแล้วก็จะเป็นทางหนองคายนะพรหมพิสัยแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับท่านผู้ชมใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพต่างๆแล้วถามชาวบ้านต่างๆว่าครั้งก่อนๆเนี่ยที่ท่านเคยเห็นกันหรือเปล่านะแล้วก็หลายคนหลายท่านเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาทีเดียวนะครับตากแดดนะตากแดดอารมณ์มากลางตากแดดเรียกว่าพอสมควรทีเดียวนะเขาเรียกว่าต้องต้องสู้เขาบอกว่าประมาณสี่โมงเย็นฮะวันนี้นะครับท่านจะปรากฏกายให้เห็นนะครับ
สนับสนุนโดย
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่านยาหม่องแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอมแผนโบราณ
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
สนับสนุนโดย
ที่ไปหารถด่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางคณะญาติจะกลับแล้วนะครับ และน้องชมพู่นะครับน้องชมพู่นะครับ คงจะกลับแล้วนะครับ
มาแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีผู้ ใจบุญใจกุศลนะครับที่
ถอยมาหน่อยดิถอยมาหน่อยถอยอันนี้อันนี้อันนี้
มาทำบุญร่วมกับทางอำเภอหลวงนะครับในการเป็นเจ้าภาพ นะ ซึ่งปีนี้ ทาง อำเภอหลวงนะครับมีกำหนดการนะครับทอดองค์กฐินที่วัดสระแก้วนะครับซึ่งวัตถุประสงค์นะครับเพื่อสร้างหอระฆังให้กับทางวัด
เขาเรียกว่าปัดรังควานนะ เนี่ยต้นฝ่ายปัดรังควานเนี่ย
อืมครับ ถอยมาหน่อยก็ได้ แมว แมว แมวเก็บเสียงอยู่ป่ะ เดี๋ยวจะให้ให้ให้ปู่ก็พูดหนึ่งครับนี่คือพิธีอะไรเดี๋ยวท่านจะพูดให้
ให้ยากยาก ให้ยาก
เดี๋ยวผมขอกะ
ให้ยาก
บางไหมฮะ
ยากพูดมาก
อันนี้เป็นพิธีอะไรครับคุณย่าครับ
อ๋อ เออเป็นพิธีขจัดมารขจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากที่นี่ แล้วก็เอ่อเสริมบารมีให้บั้งไฟพญานาคขึ้น เป็นการถวาย อืมถวายพุทธบูชา
ครับ
ของของพญานาค ก็เหมือนกับที่พญานาคพ่นจากข้างล่างขึ้นมา ก็จะเป็นบั้งไฟพญานาค แต่เราเป็นมนุษย์ ในในสภาพแบบนี้เราก็ต้องใช้ไฟแบบนี้
ครับ
สำหรับพ่นไฟถวาย
ก็ ที่เราทำในนี้ก็เพื่อ ลบล้างสิ่งที่ไม่ดีต่อไปอนาคตข้างหน้าสถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงที่โด่งดังที่สุด เพราะ จะได้เอา สาธุชนทั่วโลกอ่ะให้รับรู้ว่าตรงนี้คืออะไร
ครับ
ว่าพญานาคจะมีจริงหรือไม่มีจริง
ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่หลอกลวงที่ท่านมากันเยอะแยะแบบนี้
ครับ
เอากันให้เห็นเห็น
ครับ
ขึ้นกันได้เห็นเห็นปรากฏการณ์ต่อไปข้างหน้าจะทำพิธีบวงสรวงที่ใหญ่วันนี้จะบอกกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่กับ ผู้ว่าท่านนายอำเภอ ให้มาทำพิธีบวงสรวงใหม่ให้เป็นกิจจลักษณะของ องค์ท่านเอง
ครับ
สนับสนุนโดย
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่านยาหม่องแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอมแผนโบราณ
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
สนับสนุนโดย